รักจริงไม่เคยทิ้งกัน พระเอกฮอตเปิดใจพร้อมเคียงข้างหนิง ปณิตา คนดังวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้หนิง ปณิตา หลังออกมาเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์ล่าสุดกับสามีจินจรินทร์ โดยล่าสุดพระเอกชื่อดังอย่างน้องชายสุดที่รักของสาวหนิงอย่างเข้มหัสวีร์ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นพี่สาว โดยเจ้าตัวเผยว่าตัวพี่หนิงเองเป็นคนจัดการอะไรได้เก่งมากๆตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ทั้งในเรื่องครอบครัวและเรื่องการงานทุกอย่าง พี่หนิงจัดการได้ดี ตัวเข้มเองให้กำลังใจ และเข้มยังรู้สึกว่าคนรอบข้างที่รักพี่หนิงเยอะมากๆ และคอยให้กำลังใจพี่หนิงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรตัวเข้มเองค่อนข้างจะเป็นคนที่เกิดพี่หนิงอยากจะพูดอะไรก็จะได้คุยกัน เข้มจะไม่ค่อยถาม เพราะมีคนถามพี่หนิงเยอะแล้ว แต่ถ้าเกิดเวลาต้องการพื้นที่ส่วนตัวเอง พื้นที่ที่อยากจะหาอะไรที่มันสบายใจ ผมก็จะเข้าไปอยู่ในพื้นที่ส่วนตรงนั้น ในส่วนที่ถ้าเกิดว่าเขาต้องการ ผมก็จะยืนอยู่ตรงนั้น ผมจะคอยดูแลน้องนิรินทร์ให้ ผมรักนิรินทร์มาก แล้วก็รักครอบครัวนี้มากๆ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราสามารถช่วยได้หนักใจตรงไหน ผมจะอยู่ตรงนั้น อยู่ในตรงที่หนักใจ ผมจะทำให้ตรงนั้นเบาขึ้นเอง เขาอยู่ในอารมณ์ที่หนักมากๆแล้ว ผมก็จะคอยดึงว่าไม่ดิ่งนะ ไม่จมนะแม่จ๋า มีอะไรโทรมาคุยกับผม ถ้าเกิดว่าไม่ไหวยังไงผมบอกทุกอย่างและผมจะไปอยู่ตรงนั้นณเวลานั้นเลย พี่หนิงจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะโกหกตัวเองอยู่ตลอดเวลาในเรื่องความรู้สึกตัวเอง เป็นคนที่ชอบให้และเป็นห่วงคนอื่นอยู่ตลอดเวลาจนบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าทำไมเราไม่มีใครเลย ทำไมเราถึงเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวที่ต้องเจอเรื่องแบบนี้ แต่ก็เชื่อว่าพี่หนิงจะผ่านไปได้ด้วยดี เชื่อว่าหลังจากนี้ก็คงจะดีขึ้น ก็อยากจะดูแลสุขภาพทางร่างกายและจิตใจตัวเองให้มากๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ